สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง 11.asia ไปติดตามข่าวการเตรียมการเปิดท่าเรือปากเมงจังหวัดตรังกันบ้าง โดยล่าสุดกรมเจ้าท่ากระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่า เตรียมเปิดท่าเรือปากเมงประตูสู่อันดามัน รองรับการเปิดประเทศในเดือนพฤศจิกายนนี้ เผยออกแบบท่าเทียบเรือที่มีฟังก์ชันการใช้งานสมบูรณ์แบบครบถ้วน สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้อย่างสะดวกและปลอดภัย ตั้งเป้าผู้ใช้บริการเพิ่มขึ้นถึง 90,000 คนต่อปี เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2564 กรมเจ้าท่าเปิดเผยว่า หนึ่งในท่าเรือที่กรมเจ้าท่าได้เข้าไปดำเนินการก่อสร้างปรับปรุง คือท่าเรือปากเมงจังหวัดตรัง เป็นท่าเรือเพื่อการท่องเที่ยว และคมนาคมทางน้ำที่สำคัญในจังหวัดตรัง เรือส่วนใหญ่เป็นเรือรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางจากหาดปากเมง ไปยังแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ในหมู่เกาะทะเลตรัง อาทิเกาะมุก เกาะรอก เกาะเชือก เกาะไหง เกาะกระดาน และเกาะหลีเป๊ะในจังหวัดสตูล ทั้งยังสามารถเชื่อมต่อไปยังเกาะลันตา เกาะพีพี อ่าวนาง จังหวัดกระบี่ด้วย โดยในปีพ.ศ. 2562 ก่อนสถานการณ์โควิด -19 ท่าเรือปากเมงมีผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยวใช้งานจำนวน 67,000 คนต่อปี คาดว่าในปี 2564 นี้ หลังการปรับปรุงท่าเรือแล้วเสร็จ จะมีจำนวนผู้ใช้บริการเพิ่มขึ้นถึง 90,000 คนต่อปี การพัฒนาปรับปรุงโครงสร้างท่าเรือสืบเนื่องมาจากอายุการใช้งานของท่าเรือมีมามากกว่า 20 ปี ทำให้ท่าเรือมีสภาพชำรุดทรุดโทรม อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้บริการได้ กรมเจ้าท่าได้ทำการว่าจ้างที่ปรึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ศึกษาออกแบบเพื่อปรับปรุงท่าเรือให้มีความแข็งแรง รูปแบบเหมาะสมสวยงาม โดยในขั้นตอนการศึกษาออกแบบโครงการ ได้ดำเนินการรับฟังความเห็นของประชาชน ผู้ประกอบการหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง ตามขั้นตอนอย่างครบถ้วน พร้อมทำโครงการศึกษาร่วมกับอุทยานแห่งชาติเจ้าไหม โดยเมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จต้องขึ้นทะเบียนเป็นที่ราชพัสดุกับกรมธนารักษ์ และเห็นควรให้อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมเป็นผู้บริหารจัดการท่าเรือเช่นเดิม สำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นของท่าเรือปากเมง คือมีขนาดท่าเรือไม่เพียงพอกับความต้องการของผู้มาใช้บริการ สะพานท่าเรือคับแคบ ไม่มีอาคารพักคอยผู้โดยสาร ความลึกร่องน้ำไม่เพียงพอ และมีสภาพค่อนข้างตื้นเขิน ท่าเรือยังไม่ได้มาตรฐานความปลอดภัย เช่น บันไดขึ้นลงเรือ หลักผูกเรือและยางกันชนเรือ โครงสร้างท่าเรือชำรุดทรุดโทรม ระบบสาธารณูปโภคได้แก่ ระบบไฟฟ้าแสงสว่าง โดยเฉพาะหน้าท่าและสะพานท่าเรือ ระบบน้ำประปา ระบบขนถ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง และระบบขนย้ายสินค้า ไม่มีพื้นที่สำหรับจอดเรือและรถยนต์ ส่งผลให้เกิดความแออัดของการจราจรทางบกในช่วงเทศกาล กรมเจ้าท่าโดยกองวิศวกรรม จึงได้มีโครงการศึกษาวางแผนและสำรวจออกแบบท่าเทียบเรือ ให้มีฟังก์ชันการใช้งานสมบูรณ์แบบครบถ้วน พื้นที่ท่าเรือสามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้อย่างสะดวกและปลอดภัย โครงสร้างมีความมั่นคงแข็งแรง พื้นที่ด้านหน้าท่า สามารถรองรับเรือเข้าเทียบท่าเรือได้อย่างปลอดภัย พื้นที่ด้านหลังท่าเรือ เพิ่มพื้นที่การใช้สอยครบถ้วน ตามความต้องการของนักท่องเที่ยว การออกแบบท่าเรือเป็นสไตล์ Tropical Modern หรือแบบเขตร้อนสมัยใหม่ โดยการสร้างสเปซที่โปร่งโล่งขนาดใหญ่ด้วยเส้นสายการออกแบบที่เรียบง่าย คำนึงถึงสภาพอากาศและภูมิประเทศเป็นปัจจัยหลัก ผสานกับบริบทสภาวะแวดล้อมธรรมชาติ ของเขาเมงที่ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหลังท่าเรือปากเมง ทั้งนี้โครงการปรับปรุงท่าเรือปากเมงจังหวัดตรัง ณ ปัจจุบันมีความคืบหน้ากว่า99%คาดว่าจะพร้อมให้บริการประชาชนและนักท่องเที่ยว พร้อมต้อนรับการเปิดประเทศและการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดตรัง ภายในเดือนพฤศจิกายน 2564 นี้ รองรับการขยายตัวที่เพิ่มขึ้นของประชาชนในท้องถิ่น ให้เข้าถึงระบบการขนส่งอย่างเสมอภาคและเท่าเทียม พร้อมเชื่อมโยงการเดินทางในอนาคตด้วยการลงเครื่องบิน ต่อรถลงเรือ ไปท่องเที่ยวตามหมู่เกาะต่างๆ ในจังหวัดตรัง เกิดเป็นเส้นทางการเดินเรือ วงแหวนอันดามันในอนาคตได้ครับ